สวัสดีครับ เอ เอส พี ขอนำทุกท่านเข้าสู่สนามไทยอารีนาครับ กับการถ่ายทอดสด บี วาย ดี Dolphin League ที สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก แมตช์วีคที่ ห้า เป็นการพบกันระหว่าง ร้อยเอ็ด พี บี ยูไนเต็ด ทีมอันดับที่ แปด ของตาราง เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอันดับที่ สอง ร้อยเอ็ด พี บี ยูไนเต็ด ครับ มาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับ ผู้รักษาประตูใช้เฉลิมเกียรติครับ ผู้รักษาประตูก็ยังใช้อดิศักดิ์บุญทวีครับ คู่ในนะครับ หมายเลขสี่อนิสงส์และหมายเลขเก้าสิบห้าวิกเตอร์ ทางด้านขวาเป็นกัปตันทีมครับณัฐวุฒิ ในฤดูกาลนี้เปโดรนะครับยิงไปแล้ว สาม ประตูครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับร้อยพีบียูไนเต็ด
เอาครับเริ่มสัญญาณนกหวีดเริ่มขึ้นนะครับทางด้านของอุดรยูไนเต็ดบุกทางขวามือซ้ายมือก่อนครับ ทางด้านของร้อยเอ็ด ธนากรครับทุ่มมาบอลเก็บได้ที่เปโดร ดูเนี่ยมงชงคืนมาให้เลยครับแล้วทางด้านของธนากรครับยิงลูกนี้อดิศักดิ์ลอยตัวปัดข้ามคานทิ้งไว้ได้ครับ เอาบอลลงแรงได้ดีครับ นี่ครับ ให้มาที่ริม ริมกระชากมาเข้าสายตวัดเข้าไปลูกนี้จังหวะนี้ครับแม่ต้องเหยียดขาสกัดทิ้งไปได้มาที่ทางด้านของธวัชชัยครับเอาแล้วครับได้พลิกมาแล้วครับธวัชชัยมาที่ว่างเติมเกมมา ทางด้านของอุดรเต็ดครับดนุสรณ์ดนุสรณ์หลบไปสามแล้วครับเอาแล้วครับวิ่งมากระชากเข้าไปกรอบเขตโทษเข้าสายยิงลูกนี้ เท้าซ้ายลูกนี้จะหักข้อเล่นเสาสองครับดูอีกทีครับดนุสรณ์ลุยไปเองครับแล้วลูกนี้แตะหนีให้กับทางด้านของไกรวิทย์ครับและไกรวิทย์กระชากจังหวะนี้ครับเข้าสายยิงแล้ว เปิดมาแล้วขึ้นมงลูกนี้ตรงตัวโอ้โหอดิศักดิ์บุญทวีครับ แม่เจ้าตัวยังโชคดีนะครับคือหลังมายังอยู่ที่ธวัชชัยธวัชชัยล็อกคืนกลับไปใหม่ไม่มีสัญญาณตรงครับเปิดซ้ายเข้าไปแล้วโอ้โหลึกไปเยอะเลยทีเดียว แล้วทางด้านผู้ตัดสินครับดำรงวงรา มารุวินหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เลือกที่จ่ายไม่ได้ครับแล้วบอลอยู่ที่สายชนจัตโต้ครับร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดเอาละครับสายชนว่ายังไงมันเลือกให้ใกล้ๆก่อนครับทางข้างวงนาแล้วลูกนี้สับขามา ไม่ฟาวครับแม่ที่บอลครับเกม play on ครับกลับมาที่ทางด้านธวัชชัยธวัชชัยจ่ายใส่ก้อยลูกนี้มาแล้วแตะนี้มาได้เอาละครับทางด้านของจักรินจักรินได้มีเวลาเงยหน้าดูเพื่อนแล้วกันใจยิงเสาแรกหายเลยครับโอ้โห เอาจนได้ครับอุดรยูไนเต็ดครับโอ้โห ขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับพวกเขาครับ โอ้โหนี่ครับ
สโมสรอุดรยูไนเต็ดได้ประตูนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขสี่สิบเก้า
จักรินสิทธิ์จักรครับ เดี๋ยวดูกันตรงนี้ครับแล้วเกมนี้โอ้โหจังหวะที่ต้องชมครับจังหวะที่จ่ายครับ
จักรินสิทธิจักร
ทะลุช่องมาครับแล้วเก็บบอลได้ครับ โอ้โหแล้วเป็นเหมันนะครับไม่เข้าไปบีบพื้นที่ครับแล้วตัดสินใจยิงทางด้านของเฉลิมเกียรติเนี่ยปิดเสาแต่ไม่มิดครับโอ้ไม่คิดว่าจะยัดมาเสาแรกครับแล้วนี่ครับ ทุ่มคืนมาให้กับเพื่อนก่อนครับต้องเปิดแล้วครับแบบนี้ โอกาสจะลุ้นนอก ที่เหลืออาจจะไม่พอครับกับเวลาที่เหลืออยู่ ทุ่มเข้าไป คืนกลับมาให้เพื่อนได้ครับสุทธกิจ กลับมาทางด้านขวาอยู่ เปิดเข้าไปลูกนี้จักรยานอากาศแล้วโอ้โห นี่ครับ ชุติวัฒน์เนี่ยเปิดเข้าไปแล้วครับแล้วจักรยานอากาศตามน้ำครับทางด้านของศักดาครับ แต่ลูกนี้แล้วเหมือนจะโดนอยู่นะครับจะแม่นหรือเปล่าเท่านั้นเอง เปิดเข้ามาแล้วลูกนี้ขึ้นมง ไม่ตรงกรอบครับ และทางด้านผู้ตัดสินครับดำรงวรหาประวิตรหมดเวลาการแข่งขันครับในเกมของครึ่งเวลาหลังครับ